แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับ
สองสิ่งนี้คือปุ๋ยชั้นเลิศช่วยบำรุงต้นพืชให้งามติดดอกออกผลได้แบบง่ายๆสิ่งแรกคือโยเกิร์ต ในโยเกิร์ตจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากจุลินทรีย์จะบำรุงได้ทั้งต้นพืชและดินเลยครับและตัวที่สองนะครับคือกะปิในกะปิทุกชนิดนะครับจะมีส่วนผสมของน้ำตาลและเกลือรวมทั้งธาตุอาหารซึ่งจำเป็นสำหรับต้นพืชคือแคลเซียมนั่นเองครับแคลเซียมได้มาจากไหนได้มาจากกุ้งครับและปลาซึ่งเป็นส่วนผสมของกะปินั่นเองครับวันนี้นะครับผมจะมาใช้สองสิ่งนี้ในการบำรุงต้นพืชกันเลยครับแต่สำหรับโยเกิร์ตนะครับ เราจะใช้หมดกระป๋องนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เรากินก่อนครับ แล้วถ้าเหลือนิดหน่อยแบบนี้เรานำไปบำรุงต้นพืชได้เหมือนกันครับ การทำปุ๋ยชั้นเลิศในวันนี้ขั้นตอนแรกเราจะมาใช้กะปินะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับและใช้น้ำเปล่าเป็นหัวเชื้อประมาณหนึ่งลิตรนะครับใส่กะปิลงไปในน้ำเปล่าก่อนเลยครับและคนกะปิให้ละลายในน้ำเปล่าก่อนครับ เมื่อกะปิละลายในน้ำเปล่าหมดแล้วนะครับเราจะมาใช้ส่วนผสมตัวที่สองคือโยเกิร์ตที่เหลือจากการกินนะครับเราจะใส่น้ำลงไปแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เทโยเกิร์ตลงไปรวมกับส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะนำไปใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกจำนวนสิบลิตรครับ ส่วนผสมสูตรนี้นะครับเมื่อเราทำหัวเชื้อแล้วเราจะใช้ร่วมกับน้ำเปล่าอีกจำนวนสิบลิตรเทส่วนผสมของหัวเชื้อลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีเดี๋ยวเราจะนำปุ๋ยชั้นเลิศสูตรนี้นะครับไปบำรุงต้นพืชให้งามเลยครับ การใช้ปุ๋ยชั้นเลิศสูตรนี้นะครับเราสามารถใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นใช้ได้หมดเลยครับทำให้ต้นพืชเราลากหาอาหารได้ดีขึ้นเลยครับ ลดลาดไปที่ต้นพืชหรือแปลงผักได้เลยครับ ถ้าเราจะใช้กับแปลงผักนะครับเราก็ใช้วิธีการใส่บัวรดน้ำลาดไปที่แปลงผักได้เลยครับและใช้ทุกๆเจ็ดวันนะครับตอนช่วงเช้าต้นพืชเราจะงามมากแบบนี้เลยครับติดดอกออกผลไวดูสิครับผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้เลยครับต้นพืชงาม ถ้าอยากให้ต้นพืชงามนะครับลดลาดอยู่เป็นประจำเลยครับ งามหรือไม่งามดูสิครับผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้เลยครับ ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าต้นพืชหรือแปลงผักภายในบ้านของเรานะครับตอนช่วงเย็นถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่มนะครับอาจเหี่ยวเฉาได้แบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรครับเกิดจากสาเหตุดินแน่นนั่นเองครับดินแน่นเกิดจากสาเหตุอะไรต่อไปนะครับดินแน่นเกิดจากสาเหตุเพราะว่าดินขาดความอุดมสมบูรณ์นั่นเองครับเราจึงใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับหรือปุ๋ยชั้นเลิศลดลาดเพื่อทำให้ดินนะครับร่วนซุยขึ้นครับ เพราะว่าในโยเกิร์ตนะครับจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากจุลินทรีย์จะไปช่วยบำรุงดินรากของต้นพืชจะหาอาหารได้ดีขึ้นจะส่งผลมาต่อต้นพืชนะครับทำให้ต้นพืชเรางามติดดอกออกผลได้แบบง่ายๆเลยครับ เร่งสีต้นพืชได้นะครับ ทำให้ใบพืชมีสีสดใสได้เลยครับ ลดลาดเป็นประจำต้นพืชจะงามมากเลยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำปุ๋ยสูตรนี้ไปบำรุงต้นพืชกันนะครับ กะปิโยเกิร์ตผสมน้ำลดลาดไปที่ต้นพืชต้นพืชจะงามมากเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องการเกษตรนะครับช่วยประหยัดรายจ่ายประหยัดต้นทุนภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับอย่างสูตรกะปิและโยเกิร์ตนะครับนำมาผสมกับน้ำลดลาดไปที่ต้นพืชเร่งสีของใบพืชต้นพืชงามติดดอกออกผลได้แบบง่ายๆเลยครับ